กุ้งทอดซอสมะขาม
เข้ามาเลยครับทุกคนวันนี้เมนูข้าวหมดหม้ออีกแล้วครับผม
วันนี้จะมาแจกสูตรกุ้งซอสมะขามกันครับ ไปทำกันครับเมนูง่ายๆ
มาครับมามาอันดับแรกนะครับเรามาเตรียมกุ้งกันก่อนครับกรรไกรตัดหัวกุ้งแล้วก็ตัดหนวดกุ้งให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็เอากรรไกรเนี่ยผ่าหลังเอาขี้ออกนะครับแล้วก็อย่าลืมเลยเนี่ยเอาส่วนนี้ออกด้วยนะครับตรงหางกุ้งมันคมมากทำเสร็จเรียบร้อยนะครับก็เอากุ้งพักไว้ไปนะครับส่วนผสมน้อยมากเรามาซอยหอมแดงเตรียมไว้เลยครับซอยเสร็จนะครับเราก็จะขยี้มันหน่อยนะครับมาซับน้ำออกเวลาทอดเนี่ยมันจะได้กรอบนะครับตั้งน้ำมันนะครับใช้ไฟกลางแล้วก็ใส่หอมแดงลงไปเลยนะครับควรจะใส่แป้งลงไปด้วยก็ได้นะครับเอื้อไม่ได้ใส่นะครับเอื้อคุมไฟเอาเราได้ที่แล้วก็ตักพักไว้แล้วก็มาทอดพริกกันต่อนะครับมาทอดกุ้งกันเอาแป้งทอดกรอบเนี่ยคลุกตัวกุ้งแล้วก็ลงทอดนะครับกุ้งพักไว้นะครับต่อมาเป็นสูตรน้ำซอสมันนี้ทอดกุ้งใส่หอมลงไปนะใส่น้ำตาลมะพร้าวลงไปสองช้อนโต๊ะครึ่งต่อมานะครับใส่น้ำปลาลงไปหนึ่งช้อนโต๊ะครึ่งครับบอกเลยตอนนี้หอมมากทุกคนน้ำมะขามลงไปสองช้อนโต๊ะนะครับอันนี้จะใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้คนลงไปตามชอบครับกินแบบแซ่บๆนะครับใส่น้ำเปล่าลงไปนิดหน่อยก็กิ้งซอสลงในกระทะจะหอมมาก
อืมอร่อย
มาถึงเวลาจัดจานกันแล้วครับทุกคนตอนนี้น่ากินมาก
ซอสมะขามของเราน่ากินมากทุกคนดู น่ากินมาก แล้วกระเทียมเจียวสวยมาก พริกแห้ง ผักชีโรยลงไปแบบนี้ โอ้ โอ้ my god นี่นะครับเสร็จแล้วง่ายๆเลยลองเอาไปทำกันดูนะครับไม่ยากนะครับรับรองสูตรนี้อร่อยแน่นอนทุกคน ลองชิมอ่ะ อืม อร่อยมาก